สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันเช้านี้นะคะ เป็นวันดีของแอดวายเนาะแอดวายได้ไปตลาด แอดวายได้ไปซื้อ อาหารมาทำ ไปวัดนะคะแอดวายเลือกได้ปลานะคะ แอดวายเลือกได้ปลาเนาะ เนี่ย มีปลาทูสดแล้วก็มีปลาทูเข่งด้วยเด้อ แบบสำเร็จก็มีนะคะ มีอยู่สองปลาเนาะ แล้วก็จะมีข่าอ่อนนะคะ อันนี้เราเพิ่งกลับมาจาก ร้านค้านะคะ นี่เราก็ได้มีผักแปลกๆมาเพื่อนๆอาจจะรู้ชื่อเนาะ แล้วก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะไอ้ด้วยก็ขอไม่บอกเนาะ ไม่ไม่บอกชื่อเนาะ แต่อันนี้คงคือทุกผักนี่เราคงรู้ว่าเพื่อนๆคงรู้แล้วเนาะ นี่ก็เป็นผักชะอมนะคะ เมนูนี้ก็คงจะไม่ยากเนาะในการที่จะมองวัตถุวัสดุของเรา วัตถุดิบของเรานะคะ อันนี้ก็ บ้านแอดไว้ว่าเอิญบักโง่เงียวนะคะเด้อ เอิญบักโง่เงียวเนาะ คลิปนี้เราก็จะมานำเสนอผักเนาะ อันนี้เอิญบักโง่เงียวบ้านพี่น้องบ้านเพื่อนๆเอิญหยัง เนาะ อันนี้ก็เอิญบักทั่วผู้เนาะบัดอุ้ย มาละโคนา เนี่ยนะคะ แต่ทีนี้แอดไวได้ได้อะไรแปลกๆมานะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็จะมีข้าวโพดเนาะแอดไวจะเอามาทำอาหารด้วยนะคะทำให้หลานเนาะก็คือเราจะเอามา ชุบแป้งทอดนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็รับทานอีก อันนึงก็อาจจะเอาไปทำใส่ผัดผักรวมเนาะคืออย่างเราจะต้องได้ได้สามอย่างเนาะ ได้ทานได้ทำ ทอดกรอบ ทอดกรอบนะคะ ทอดใส่ไข่ให้หลานนะคะ แล้วก็เอามาทำอะไรอีกก็แล้วแต่เราเนาะ สามฝักเนี่ยยี่สิบบาทนะคะ ส่วนข่าอ่อนเนี่ยกำละสิบสองบาทนะคะเพื่อนๆกำละสิบสองบาทเนาะเนี่ยแล้วก็เอาไว้รวมกันเนาะผักเนาะ ส่วนปลาทูเนี้ยปลาทูตัวนี้นะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะไอ้ดิวายซื้อสามตัวนะคะสี่สิบบาท ส่วนเข่งนี้นะคะปลาทูสดเนี่ยไอ้ปลาทูปลาทูสำเร็จเนี่ย เข่งนี้ห้าสิบบาทนะคะ ไอ้ดิวายก็มีเมนูอะไร ถ้าไม่อ่าเป็นการ เสียเวลาก็จะอาจจะทำให้ชมนะคะ ส่วนข้าวเหนียวเนาะ นึกอยากจะทานข้าวเหนียวกับจิ้มแจ่วเนาะ เอ็ดวายก็ไปซื้อมานะคะ ซื้อมายี่สิบบาทมีอยู่สี่ห่อนะคะ ถึงมื้อเย็นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่นะคะ นี่ไงที่แอดวายแปลกใจก็คือนี่ได้ผักอันนี้มานะคะเพื่อนๆ ได้ผักนี้มา แอดไวไวเรียกผักแพรวนะคะ แต่ทีนี้สาเหตุที่ว่ามันมีอยู่มัดหนึ่งที่ร้านนะคะแอดไวไม่รู้จะเอามาทำอะไรแอดไวเลยลองจะซื้อมาโดยจะเอามาลองเสียบ เสียบดูนะคะแอดไวก็ทำหลายครั้งแล้วไม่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 ประสบผลสำเร็จ คือเขาจะติดนะคะ ติดแต่ทีนี้ต้นเขามาดูไม่แข็งแรง แต่แอดไวก็จะพยายามอีกนะคะ จะลองพยายามอีกคือผักแพรวเนี่ย แก้คาวได้สุดยอดเลยนะคะ สมัยที่แอดไวยังยังเป็นเด็กๆน่ะ แม่แอดไวมีอาชีพขายไข่เนาะไข่นึ่ง แม่แอดไวเอาผักแพรวนี่แหละ เป็นเครื่อง แกล้มของไข่นะคะ เนี่ยนะคะ ผักแพรวนะคะเพื่อนๆ หาซื้อหายากด้วยนะ บางที่บางท้องที่น่ะ ถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆเห็นก็ ลองเก็บไว้ชิมเด้อ มีโอกาสก็ปลูกไว้ที่บ้านด้วยนะคะ อาหารประเภทเนื้อเนื้อนี่ต้องการเขานักแหละ ยิ่งลาบก้อย ดิบๆ ใครๆชอบทานดิบๆนี่เนาะ จะขาดเสียไม่ได้เลยนะคะ ลองปลูกไว้บ้างนะคะ หายากด้วยนะที่ที่นี่อ่ะ เนี่ยกำนี้ก็สิบบาทนะคะเพื่อนๆ แต่แอดวายต้องการจะเอามาเสียบนะคะ เพราะว่าแอดวายไม่ยังไม่มีอะไรเกี่ยว ทานเกี่ยวกับ เขานะคะ แต่ก็จะเอาไว้ เอาไว้กินได้เนาะ จะลองกินดูมันจะมีรสชาติเผ็ดๆนะคะเพื่อนๆ เผ็ดซ่าๆเลยแหละ นะคะ นี่คือแนะนำผักแพรวนะคะ ผักแพรว ผักแพรวอยากนำเสนอมากๆก็คือผักแพรวนะคะ ภาคอีสานเรียกผักอะไรคะเพื่อนๆ อ่า เนี่ยนี่ก็สวยนะคะ ชะอมเนาะ แต่ก่อนกำละห้าบาทเดี๋ยวนี้มาสิบสองบาทแล้วนะคะ ที่บ้านก็มีนะคะชะอมแต่มันคนละชะอมเนาะ บางทีเขาก็ผิดสำแรงเนาะ แต่แอดไวเลย นั่นนี่คือชะอมบ้านนะคะ ชะอมบ้านสวยงามมากนะคะ อ่อนเลยยอดอ่อนอ่อน นะคะ ส่วนเนี่ย นี่ก็จะมามาเสียบ ในกระถางเหมือนกันนะคะ คือเขามีรากเนาะ อันนี้คือผักขะแยงเนาะ ผักขะแยง ผักขะแยงบ้านเฮาเนาะ ผักขะแยงเนาะ เนี่ยแอดไวก็ อาจจะเอามาต้มนะคะ ต้มยำ ต้มบ้านๆนะคะ แล้วก็ใส่ ส่วนตัวเนี้ยขาแอดไวก็จะไปปลูกนะคะ แต่จะได้ผลแค่ไหนนั้นแอดไวยังไม่การันตีนะ เอาไว้ให้ ออกผลออกมาก่อนเนาะ ว่าจะเป็นยังไง นะคะเพื่อนๆ ก็แนะนำผักนะคะ ผักบ้านๆหลายชนิดนะคะ ที่คุ้นตากับเพื่อนๆแล้วนะ แต่แอดไวมันก็เป็นคอนเทนต์ของแอดไวเนาะที่ต้องนำเสนอเพื่อนๆเนาะว่าวันนี้เราทำอะไรที่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะ ผมไม่ว่ากันนะ ใครมีอะไรคอนเทนต์อะไรดีๆชีวิตประจำวันดำก็นำมาเสมอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ อย่าปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวนะคะ เราทำเราได้เนาะ ส่วนจะได้มากได้น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับ อ่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังเราเนาะ นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลย อาหารบ้านๆนะคะ แอดวายก็กำลังจะติดไฟนะคะ อันนี้ก็คือ นำมาเสนออาหารบ้านๆผักผักบ้านๆเรานะคะ อันนี้จะทำยากหน่อยนะคะแอดวายตอนที่ไปอยู่ลพบุรีเคยไปนั่งแกะ แต่มันคนละขานะคะ แต่ก็ใช้ได้แต่ส่วนนี้คือขาเขา ขาอ่อนโดยเฉพาะนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มองเห็นว่าใครลอกขาออกมาแล้วจะรสชาติจะเหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนนะคะเพื่อนๆ เนาะก็นำเสนออาหารที่เราจะ ทำในวันนี้และวันหน้านะคะ ก็รอชมต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ กดไลค์กดติดตามให้แอดบายบายด้วยนะ ขอบคุณค่ะ